นี่ได้ มีบ่อนถ่ายรูปได้
วัดตะแบก ทางขึ้นสะพานกระจก
เอาให้ถ่ายนะ บีบบอลนะฮะนะ ให้มันเห็นนะเห็นนะ
<laughs> ก็เธอยืนถ่ายได้เขียวแห้งเลย
อุตส่าห์แข่งได้กับประทายให้
อีหยังนะ
เล่นโทรศัพท์ของฮู้จักกัน
นะอันขอร่วมเท เททองหล่อพระ
ทำบุญเหรอตาม
หัวใจอิหยังหัวใจมามาหัวใจข้อยนี่มา <laughs>
บอกสาวเด้อ
ข้อยข้อยบ่มีหัวใจล่ะ
คือยังฮักผู้สาวเป็นอยู่สั่ง
ฮะ ข้อยข้อยมักในสิ่งที่ข้อยบ่มี
ทางขึ้นระยะทางอยู่ที่สองกิโลเมตร
โอ้ขึ้นได้จังไดบัด
นู่นอยู่ข้างบนพูน
โตบ่ขึ้นไปนำดอกเด้อซั่น
อ๋อ คือสันเหรอวะ
กล้ามขาสิบ่ขึ้นติอ้าย
ขึ้นย่างทีละหน่อยเหรอ
เห็นเจ้าเขียนว่าหยังขอ พร้อมครอบครัวบ่
เออ
ข้อยคือเขียนแต่ชื่อข้อยวะ
อ้าว
อย่าลืมพร้อมครอบครัว มัดหัวมัดท้ายบ่
มัดหัวมัดท้าย
เอาสีส้มไปก่อนเลยสีส้ม
อ๋อ
ขอให้ลูก
อันนี้ทางลงข้างล่างนี่
อืม
โอ้
ขอให้ขอให้ลูกช้างครับ
โอ้ อันนั้นขากลับขากลับเลยนะ ลงไปนู่นเหรอ
น่าจะมีทางทะลุขึ้นได้เนาะ
โอ้ my god <laughs> ทางขึ้น โอ้สิขอกินน้ำไหม้เหรอตาม
ฮะ
<laughs>
แม่นบ่ให้ลงใหม่
ปาด
มอเตอร์ไซค์ดอกเป็นจังซี่ขึ้น
เอา
ไปไกลไหมครับเนี่ย
ไม่เคยมาไม่เคยมา
เอาแล้วพ่อ
เหรอเหมือนกันเลย
น่าจะไกลอยู่นะชันด้วยอ่ะ
ไปทางนี้ เดินไปทางนี้ดีกว่า <laughs>
คือกัน
ไม่เอาทางลัด
ว่า ป่ะ
ทางลัดคือ
กำขาคอยดิ
ขาสั้นแล้วแล้วขาสั้น
<laughs> เราขึ้นทางนี้ก็ดีกว่า
เออ
ไปบริยานดอกกันสันขยันขาข่อยใส่งานบ่ได้อีก
<laughs> กล้ามขาขึ้นเลยนะ
ยังใส่กางเกงขาเดฟอยู่อย่าง ขาเดฟ
อืม
มันเป็นกล้วยปลาบนเนี่ย
ค่อยๆขึ้นบันไดมันเป็นยาก
ไอ้ก็ไอ้ก็จะไปเป็นโจโซด้วย
โจโฉป่ะ
ให้เอาชีวิตรอดในป่า
เอาชีวิตรอดในป่า
ยังมีคนไปด่ามาโจโซเสือ
มีอยู่บ่
เออยืมยืมมอไซค์พี่เขาเนี่ย <laughs>
รับไว้รับคนท้องขึ้นมา
ว่าไอ้อย่างวะมีคนไปด่าหมามันมามัน นี่อย่างไง มันไปเฮ็ดซาเลนนั่นไงอยู่ป่าสอง
ถอดแมสออกก่อนมันไปหายใจหาย
สองคืนสามวันอ่ะ
ดึงลง
มันเป็นซาเลนอัน สองคืนสามวันแล้วมีคนไปด่าหมามันเสย แล้วมันเฮ็ดแบบคล้ายๆแบบเป็นอยากหันนั่นน่ะเนาะ
ไปไปนายพราน เดินไป นายพรานเตรียมพร้อมขนาดเลย น้ำเต็มมือเลย พวกคุณพี่ๆเขาเดินไปไหนแล้วเนี่ย <laughs>
ตักอุ้มเขาป่าเลยเลย
รู้ไหมคนท้อง
เหนื่อย
<laughs>
ไอ้ ไอ้ แล้วอุ้มเขาป่าเลยวะ แล้วอุ้มเขาป่าเขาป่าเลย อ้า
บรรยากาศดี
ขากลับขา
มากดีหลาย
ขาขาขากลับนี่กิ่งลงเลยได้ข่อยขากลับนี่
กิ้งลงพูดบ่
ว้าวดูทางลง
จะจะมีเฮ็ดเหรอ
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็ได้แล้ว
เอาคือได้ลงอีกบาทนี่ <laughs>
ลงแล้วมันจึงบ่เมื่อย มันเป็นห้อยมันเป็นฟัน
ขึ้นลงขึ้นลง
น่าจะมีแบบวินมอเตอร์ไซค์นะ
โอ้ยสงสารคนสอนเลยวะ
เอาจริงงั้นก็รถกอล์ฟก็ได้ เอารับรถกอล์ฟรับรับส่งอ่ะจ้างอ่ะเที่ยวละยี่สิบอ่ะ คนละยี่สิบได้เยอะนะ
เยอะครับผม
อ่า ยิ่งเสาร์อาทิตย์ยิ่งเยอะ เฮ็ดคือยวน
เยอะอยู่อันเชิญครับ
น้ำตกพลิ้ว
ไอ้ยวน
ไอ้น้ำตกเอราวัณ
น่าก็ได้ แล้วก็อีหยังก็ที่ยวนเข้าไปกัน
อันไหน
ขายอย่างก็นะอยู่สกลนะก็
ผาซ่อนเอ้ยบ่แม่น
ดูทางข้างหน้าไม่เป็นทำผาแดน
ถ้ำผาแด่นสกลนคร
สกล
<laughs> ชูก้าน้อยไปไหนแล้ว
ก้าน้อยไปไหน
อ่า
สู้สู้
สู้ไม่สู้
สู้สู้มาถึงขึ้นมาแล้วสู้
สู้ไม่สู้สู้ไหม
มาขาลงมันที่ลงบันได
โอ้
ไม่ได้ออกกำลังกายโดนปวดขา
กี้มา เขาลงบันไดมาพี่ไม่ต้องขึ้นบันไดนะไปทางนู้น <laughs> โอ้พอดีขาจัง <laughs>
ปอด
โอ้โห
ไม่ได้ออกกำลังกายโดน ไม่ได้ออกกำลังกาย
ยังปวดแรงเลยจ้ะ
อ่าดูคนห้าว <laughs>
ใจเขา
อุ้ย หอบเลย
อืม สุดหลังไหม
เอาเอา เอาไหล
สุดหลัง
<laughs> ชุดเหลืองเดี๋ยวเขาบอกว่าหลวงพ่อมาทำไมนี่ โอ้
โยงจะพยายามไปซ้ายดิ ไปทางแถบนี้บ้าง พักตรงนี้แหละที่มันไม่ชัน
ไอ้เกียวเดินดีๆนะ พักก่อนเหนื่อย
อ๋อ โอเคลงมาแล้ว
โอ้ ไม่ไหวแล้วทางนั้นไหลกลับแล้ว
เดี๋ยวว่า
ทางนี้ก็เริ่มไม่ไหวแล้ว ฮะ
เลยไอ้กระถางเก่าได้นี่
<laughs>
บ่ได้เปล่าได้นี่
ได้
มา
ตัวพูดไป หน้าเหลือง
จุดเหลืองหน้าเหลืองเลยบ่ <laughs> เตะยางสิ เตะขาไปด้านหน้า เออ นี่สิมันจะได้บ่เจ็บ
เฮ้ยไป
ดีแข้ง
ไปเสี่ยวแบบกล้ามขา
โอ้
มืออื่นมือแรงเขาจะปวดแข้งดิ
เออ
นี่เหรอใช่แล้ว
<laughs>
ด้วยหน่อไม้เนี่ย
เบิ่งคนห้าว
อุ้ยเดี๋ยวรับไฟอ่ะ อุ้ยเขาปวด ปวดเจี๊ยบ
อืม เจ็บรวดเจ็บปวดรวดร้าว
เนี่ยนี่สายสีเหลือง
ไอ้กันไอ้กัน
ลากยศการงาน
ไอ้กัน ไอ้กัน
เจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เอาทุกสายเลยวะตั้ม
เอ้ยลูกสายแล้วเนาะ
<laughs>
อยากให้อยากได้ประสบความสำเร็จแล้วกระเจ้าเอื้อแล้วเนาะ
อ๋อสายละสามสิบบาท เซตหนึ่งมีห้าสายร้อยห้าสิบบาท <coughs> โอ้ยเจออีกแล้ว
ป้าสุดา ขึ้นมาได้
ขึ้นได้เลยไอเสียอุ้มอยู่
เอา
คันจบเคสนี้ ไปเบิ่งข่อยแหน่เด้อ
เฮ้ยของวัดของวัดอยากกินแต่ของวัดในบาทนี่
ประมาณนั้นแสบ
โอ้
ไปใส่บาตรเต็มถึงเข้าวัด
ไม่บาปหรอกเราไม่ได้ฆ่าสัตว์
มาเกี่ยวกันเลย โอ้
โห
ระวังวูบหงายหลังเลยนะอ่ะเดี๋ยวดันตูดไปถือถือเชือก
ได้บุญแน่
ถ่ายเหลี่ยมนี้ดิ
จับลูกคนโตไว้นะนั่งอยู่เฉย
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆไม่ต้องลุก นี่หันมองกล้อง
อ่ะหนึ่งสอง
อาโบมองกล้อง
<laughs> เป็นไงยังไงอาการ
ขับคนเร็ว
<laughs> แล้วคนเก่ง <laughs> คนเก่งหอบ
ฮะ ว่าขนาดเจ้าก็ไม่ได้ขอเขาด้วยมึงไงซ้ำซ้ำนี่ล่ะ
ปงแล้ว
ยัง
ขนาดเจ้าซื้อ
ปงแล้ว
อะไร
เฮ้ยหมากอันนี้หมากเอียงมาวันนี้เป็นหมากยังวะ
หมกหมกดู
ไม่ ไม่ใช่ไม่บ่แม่นหมกคมบ่แม่นหมกคม
ดู โมแมน
ฮัลโหลพี่
ไปต่อ
ต่อ
ไป
อุ้ย
เฮ้ขึ้นหลัง
อ่ะเอาเชือกมาเดี๋ยวดึงให้
หมักเป็นเชี่ยว
แค่สองโลเอง
สองรถถ้าตรงเรียบค่อยชิโบ
ต้อง ขาลงกิ้งลงเลยได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยโชว์สัตว์ละ ค่อยฝากดูดูแลเมียค่อยน้องเลย
เอากันเลยฝากฝากฝังแนวนี้เลยบ่
พ่อกันมาอย่างนี้
อย่าบ่นอย่าบ่นนี่คือการทำบุญ
ถ้าพัน ไม่ตาย
สมพอเออด่าเราบ่ขึ้นนั่นแหละ
อ๋อ จะบอกด้วยความเหรอครับ
ห้องของน้ำ
พอแล้วพอแล้ว
ว่าว่า
ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลไม่ได้เมื่อยเลย
โอ้โห ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ย
เรียบร้อย โอ้โหนี่ว่าคนนี้
เหงื่อแตกเป็นพักๆ
โอ้ยยากขึ้นได้วะ ดันก็คือว่าวะ
<laughs>
โอ้
เดี๋ยว
ไม่ได้โคตรเอาขึ้นมาค่ะ
แอนเหรอ
เออเออไปเอาขึ้นมาเลย
แล้วต้องมาอุ้มสุอุ้มสุก้าขึ้นมาเหรอ
ว่า เอา
ค่ะโค้ชหนึ่ง
เอาโตขึ้นมากับพ่อแหง กลับมาแล้วค่ะโค้ช
เออเอาหมวกไว้ให้มันนะ
มันโตมาเนี่ย ก็เอาหมวกไว้ให้มันนะ
วันวันอาทิตย์อะค่ะ
ต่อไปแรกเอาหมวกไว้ให้น้องเลยไหม
เอาแกะอันนี้ไป
เป็นไงบ้าง
เออโอเค
เป็นไงบ้าง
ว้าโอ้ยังต้องขึ้นไปอีกใช่ไหมเนี่ย
ขึ้นเมื่อกี้นี่จบเลย
โอ้โหยังไม่สุด
หมดแรงเลย ใช่เมื่อกี้ขึ้นมาเขาบอกว่าต้องมีทางลงเนี่ย นี่ไงเมื่อกี้เขาขึ้นแนวดิ่งมานี่ โอ้ อ๋อไม่ใช่นี่ทางลงไงเมื่อกี้ที่ที่เราถามว่าเราจะแยกซ้ายแยกขวาไงขึ้นมาว่านี่แล้วก็ ลงนี่ไงใช่
ยังเหลืออีกขั้นหนึ่ง นี่แหละสะพาน สู้ หานี่ ไม่หมอ ไป
เล่นไปเรื่อยๆ ยัง
โอ้ยยังมองไม่เห็นสะพานเลย สาธุ